บ้า
เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็กลับมากับส่องเซียนดริฟต์ อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะฮะ เออ อีก อี พี หนึ่งเนี่ยก็จะครบ ยี่สิบ แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้คลิปที่น้องๆส่งมาเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ อ่า ถ้าทำ อี พี นี้ลงไปนะก็จะเหลืออีกประมาณ สี่ อี พี นะครับ ก็จะหมดแล้วโอเค สำหรับวันนี้นะก็มี ห้า ด่านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้มีด่าน grand canyon ด้วยทุกคน รอบที่แล้วเรามีมาเก๊าใช่ไหมเออ ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วเนี่ย ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็น้องที่ส่งเข้ามาจะทำเวลาได้เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มลายวิ่งแรกในด่านนอตซีดีกว่านะครับ ก็ส่งมาจากน้องอเลสซานโดรนะครับผม อันนี้ก็เป็นน้องที่ผมรู้จักเอง วันนี้น้องเขาก็ส่งฝากเข้ามาในด่านนอตซีนะครับ ทำเวลาไปได้หนึ่งนาทีห้าสิบสองวิกับอีกห้าสิบสี่วินาทีนะครับทุกคน เออ หนึ่งจุดห้าสอง เนาะ มา เดี๋ยวเรามาดูลายวิ่งน้องเขานะครับ โอเค สอง หนึ่ง เลยก็ออกตัวไป super start snap drift นะครับผม นี่ braking drift เข้าไปนะฮะ โอเค Flying Boost นะครับ อ่า nitro เก็บไว้หนึ่ง nitro แล้วก็ทำเป็น ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนาะ อันนี้ Heavy Brake nitro นะครับ โอเค แล้วก็ไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้เก็บไว้หนึ่ง nitro ก่อนขึ้นแท่นนะฮะ แล้วก็ Flying ลงไปเลยนะครับ โอเค อันนี้เก็บไว้หนึ่ง nitro เหมือนเดิม อ่า ขึ้นมาปุ๊บ มาดูว่าเขาจะเก็บสอง nitro หรือเปล่า ไม่ได้เก็บนะทุกคน ผมจำได้ว่า อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ย เออ ลายวิ่งน้องคนหนึ่งเขาจะเก็บ nitro ไว้สองอันก่อนที่จะกระโดดลงจากรถบัสนะครับ แต่ว่าน้องอเลสเขาไม่ได้เก็บสองอันนะ เขาเก็บแค่อันเดียวก็พอนะครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นอีกลายวิ่งหนึ่งเนาะ มาดูครับ ปึ๊บ นี่เข้าตรงนี้มีสอง nitro นะฮะ แล้วก็มาทางขวามือนะครับ ไม่ได้ไปทาง เอ้ย <laughs> มาทางซ้ายมือนะทุกคน ไม่ได้ไปทางขวามือเนาะ โอ้โห อันนี้ก็เลี้ยง boost มายาวๆเลย ก็กด อ่า flying ไปเนาะ ตอนก่อนเข้าเส้นชัยนะครับผม ตรงนี้ก็เก็บไว้หนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ เออ เหมือนรอบแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็ อ่า ไม่ได้ทำเหมือนรอบแรกนะ ไอ้ heavy brake nitro อะไรนั่นน่ะ เออ โอเค ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้ก็เก็บไว้หนึ่ง nitro เหมือนเดิมนะครับ flying landing ไป อ่า นี่นะฮะ ก่อนลงก็หนึ่ง nitro แล้วก็ flying ไปเนาะ อันนี้ไว้หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงไปเลยนะ น่าจะเหมือนรอบแรกนะครับ นี่เห็นไหมเขาไม่ได้ อ่า เก็บสอง nitro นะครับผม แล้วก็ตรงนี้พุ่งไปเลยยาวๆนะครับ โอ้โห นี่ แล้วก็ยังไง drift ไป quick turn มีสอง nitro นะครับ อ่า มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ drift ฉลับ เออ drift ฉลับนะครับ คือผมชอบเอาไปรวมกับ drift สี่สิบห้า องศาไงแต่จริงๆเขาฉลับนะฮะ แล้วก็โอเคมารอบที่สองเนี่ยขึ้นรถไฟทางขวามือนะครับผมแล้วก็เลี้ยง boost ไปเข้าเส้นชัยจบไปที่หนึ่งนาทีจุดห้าสิบสองในด่าน North Sea นะครับผมโอเคเป็นไงลายวิ่งนี้ก็พอได้อยู่เนาะทุกคนอ่ะยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับต่อไปนะครับเป็นด่าน Night Race Science City นะครับส่งมาจากน้องฟาซิลินยวัฒน์นะครับก็ทำเวลาไปได้ หนึ่งจุดสี่หกจุดสี่เจ็ด นะครับ หนึ่งสี่หกสี่เจ็ด นะเออเรียงกันเลยนะครับเซียววิเนาะก็มาครับมาดู สอง หนึ่ง แล้วก็ออกตัวไป super start เหมือนเดิมนะฮะอ่านี่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะฮะเมื่อกี้เออโอเค double boost อันนี้เหมือนจะน่าจะกดพลาดหรือเปล่าไม่มั่นใจมันดูช้าๆเนาะเมื่อกี้เนี่ยผมก็ดูไม่ทันเท่าไหร่นะครับโอเคอันนี้เก็บไว้สองในโตนะแล้วก็ flying ไปโดดเนินอะแล้ว flying เนาะพุ่งตรงยาวๆตรงนี้ต้องเออเออเออไม่ได้ over drift มัน <laughs> คือท่าอะไรทุกคน <laughs> เออผมผมไม่รู้คือแบบจะ over drift ก็ไม่ใช่อ่ะเหมือน drift เฉยๆหรือเปล่าเออไม่มั่นใจนะครับโอเคตรงนี้มา flying landing ขึ้นไปเนาะแล้วก็เลี้ยง boost ไปเรื่อยๆนะตรงนี้แล้วก็พุ่งไปเลย <laughs> เขาไม่ได้ทำหมุนติ้วอ่ะทุกคนเออผมชอบหมุนติ้วอ่ะตรงนั้นแบบเวลาหมุนมันมันเท่ดีนะฮะแต่ว่าน้องเขาไม่ได้ทำเนาะมันน่าจะเสียเวลานะครับอันนี้ก็พุ่งยาวไปเลยเนาะเข้าเส้นชัยเข้าสู่รอบสองนะครับผมโอเค ซี ดับเบิลยู ปึ๊บปึ๊บโอ้โหทำอะไรวะ braking อะไรสักอย่างเมื่อกี้นะฮะแล้วก็พุ่งไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ปึ๊บอ่ารอบนี้เก็บไว้แค่ในตัวเดียวนะฮะโอเคได้เลี้ยง boost หรือเปล่าเขายังไม่ได้เลี้ยง boost เท่าไหร่นะเมื่อกี้ก็มีอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้มันเรียกว่าท่าอะไรนะฮะแล้วก็ก่อนเข้าทางลัดเนี่ยเขาใช้เป็นฉลับนะฮะ drift ฉลับเอาแบบ drift นิดเดียวอ่ะเออยังไม่ถึงสี่สิบห้าองศาเนาะเออแบบ drift เพื่อจัดหน้ารถนะครับโอเคแล้วก็เลี้ยง boost ไหมทำไมเขาไม่ได้เลี้ยงวะหรือว่ามันไม่ขึ้นให้ผมดูปกติเขาจะกด boost แบบรัวๆให้ทุกคนใช่ไหมแบบเออกดกดไปเลยแล้วก็ตรงไปยาวๆนะครับผมโอเคจบไปที่ หนึ่งจุดสี่สอง จุดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเริ่มเกมผมบอกว่า หนึ่งจุดสี่หกสี่เจ็ด ใช่ไหมไม่ใช่นะครับเออคือน้องเขาได้ หนึ่งจุดสี่สองจุดเจ็ดห้า นะครับประมาณนี้นะของเมื่อกี้นะครับเอาใหม่เออ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับผมต่อไปนะครับก็เป็นด่านบาบิลอนนะครับผมนี่ด่านใหม่ด่านอะไรที่ผมเคยลงอ่าเล่นให้ดูใช่ไหมเออผมเล่นแล้วแบบผมวิ่งผิดนะฮะ <laughs> มีน้องทักเข้ามาพี่ตรงนั้นมันไม่ต้องขึ้นก็ได้มันไม่ต้องขึ้นข้างบนก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะไอตอนที่ผมเล่นเองนะน่าจะ อี พี ก่อนๆหน้านี้นะครับผมเออวันนี้เดี๋ยวมาทวนลายวิ่งกันใหม่นะครับก็ส่งมาจากน้องนวินนะครับผมทำเวลาไปได้ หนึ่งจุดสี่ห้าจุดแปดเก้า นะครับอ่ะก็ <laughs> เดี๋ยวมาทบทวนลายวิ่งกันใหม่จะได้ไม่เอาไปวิ่งผิดอีกนะครับโอเคสอง หนึ่งอะไรก็สไลด์ออกไปแน่นอนอยู่แล้วฮะคันนี้อ่าสไลด์อุ้ยสไลด์สองรอบเลยก็ over drift ครับทุกคนนี่ โอเคโอ้ยยัด nitro ไปเลยแล้วก็ สี่สิบห้า องศานะครับ Overdrift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ขึ้นมาเก็บไว้หนึ่ง nitro นะฮะ อ่าโอ้โหโอ้โหเลี้ยง boost โอ้โหเลี้ยง boost <laughs> สุดยอด นะครับนี่ไหนมาดูดิตรงนี้ใช่ไหมที่บอกว่าห้ามขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองเช็คดู อ่าใช่จริงด้วย <laughs> ตอนที่ผมเล่นเองอะผมขึ้นไปด้านบนนะทุกคน อ่าตรงนี้จำจำไว้แล้วผมจะไปขึ้นไปนะครับ โอเคโอ้โหโอ้โหเลี้ยง boost นี่ overdrift นะครับเขาใช้ overdrift แทบจะทุกโค้งเลยอ่ะทุกคน นี่นะฮะ โอ้โหนิ่งนิ่งจัดจัดนี่ Flying Landing โอเค ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าเส้นชัยนะฮะแล้วก็ Overdrift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปทางโน้นนะเออเข้ามาช่องทางขวามือนะครับทุกคน แล้วก็ตรงมาเลยเนาะแบบหา องศาดีๆอ่ะมันจะได้แทรกเข้าไปโดยที่ไม่ต้อง drift อะไรเยอะแยะนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมตรงไปเลยนะ นี่มีอุ้ยเมื่อกี้มีแต่เบรกนิดนึงนะครับ Flying Landing ไป โอเคเก็บไว้หนึ่งในตัวแล้วก็ Overdrift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ขึ้นมาเนาะ นี่เขาจะมีการ drift นิดนึงเพื่อเก็บเกจด้วยนะทุกคนถ้าที่สังเกต นี่เห็นไหม drift อีกแล้วเออเก็บเกจเอาไว้แบบ เก็บในโตนะ ตีไปครับผมอุ้ยอ่า นี่นี่ quick turn ด้วย โอเคโอ้โหสุดยอดนะครับเรียบร้อยครับผมจบไปที่ หนึ่งจุดสี่ห้าจุดแปดเก้า นะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะฮะลายวิ่งที่สี่นะครับผมส่งมาจากน้องกิตติพิษนะครับในด่าน Autumn Story เนาะก็ทำเวลาไปได้หนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวิจุดเก้าเก้านะครับ <laughs> อีกแค่เสี้ยววิเดียวอ่ะก็จะขึ้นไปอ่าจุดสองสองแล้วนะครับอันนี้ก็สองหนึ่งเนาะโอเคนะฮะก็มาสาม สอง หนึ่งแล้วก็ออกตัวไปนะครับ Super Start Snap ออกไปเนาะรถคันนี้ก็ใช้เป็น อะไรนะ <laughs> เวนอมสักอย่างอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องเขาเปิดเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะอันนี้คลิปนี้ผมขอปิดเสียงที่น้องเขาเล่นไว้แล้วกันนะครับทุกคน <laughs> น้องเขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์ โอเค นี่นะฮะ Quick Turn ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปก่อนลงเก็บไว้หนึ่งในตัวเนาะแล้วก็ Flying Land เอ้ย Fly Fly เออถูกแล้วนี่หว่าอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> ตรงนี้ Over Dip นะครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะ อะไรก็ Over Dip ซี ดับเบิลยู นะครับผม นี่โอ้โห ทำไมมันดูเร็วๆจังเลยรอบนี้ รีบไปนะครับอืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยสี่สิบห้าองศา Quick Turn <laughs> ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับอ่ะเก็บเกรดไว้ด้วยนะครับโอเค ทำไมมันด่านมันดูเร็วแปลกๆวะเนี่ยทุกคนผมคิดไปเองหรือเปล่านะฮะ อ่ะอ่ะอ่ามีชนนิดนึงนะครับมีชนนิดนึงแล้วก็ตรงนี้นี่ drift ฉลับ เออเขาฉลับเอานะฮะ แล้วก็ปุ๊บ quick turn ธรรมดาแล้วก็ over drift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงไปยาวๆโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ping น้องก็สามร้อยยี่สิบ <laughs> ping สามร้อยอ่ะทุกคน เออ อย่างเยอะนะฮะโอเค <laughs> ping สามร้อยเล่นได้ขนาดนี้นะก็สุดยอดมากนะครับได้หนึ่งนาทีจุดเก้าเก้าเอ้ยไม่ใช่หนึ่งนาทียี่สิบสองเอ้ยหนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวิจุดเก้าสิบเก้าเสี้ยววินะครับผมและก็ด่านสุดท้ายของเราในวันนี้นะฮะก็คือด่าน grand canyon นะครับผมก็ส่งมา หนึ่งจุดสองสองจุดห้าศูนย์ นะครับจากน้องอิทธิกรนะครับผมโอ้โห grand canyon หนึ่งจุดสองสอง นะครับ เดี๋ยวมาดู <laughs> อันนี้คือดีมากๆเลยนะทุกคน หนึ่งจุดสองสอง เนี่ย โอเคสไลด์ออกไปนะฮะคันนี้ Over Drift Double Boost อ่ะคลิปนี้ไม่มีเสียงนะน้องเขาไม่ได้ใส่เสียงเข้ามานะครับ โอเคมาดูครับลายวิ่งคนเทพเขาเล่น <laughs> น่าจะขับอุ้ยอุ้ยสไลด์อุ้ยสวยมากอือหือน่าจะขับไม่ชนเลยเนาะคิดว่านะได้ หนึ่งจุดสองสอง เนี่ยนะครับนี่ โอ้โห over drift อุ้ยอุ้ยเอาบอกว่ามีชนด้วยมีชนด้วยนิดนึงนะครับนิดนึง ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงไปนะครับผมแล้วก็ Braking Drift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้เข้าทางลัด อุ้ยเกือบสวยแล้วทุกคนแบบมีหนืดนิดนึงนะเมื่อกี้เกือบไม่พ้นนะฮะ <laughs> เกือบไม่พ้นเกือบไปแล้วนะแต่ว่าก็ สุดยอดนะฮะอันนี้ก็ชนไป step นะครับ bump boost แล้วก็ drift quick turn เอาสอง step นะฮะแล้วก็ชน bump boost ไปทีหนึ่งเนาะ step สองทีนะครับอันนี้ก็ step อีกแล้ว <laughs> นะครับผมโอเคตรงนี้เข้าทางลัดจึ๊บเสียบสวยมากนะฮะแทงลึกมากโอเค แล้วก็นี่สะบัดตูดครับผมแทงแล้วสะบัดตูด <laughs> Braking Drift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปนะครับโอ้โห สุดจัด นี่ อ่าฮะ double boost โอ้โหผมดูไม่ท่าไม่ทัน <laughs> มันไปรวดเร็วมากทุกคนมันรวดเร็วดูไม่ทันตามพูดไม่ทันนะฮะนี่ Braking Drift โอเค <laughs> ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เข้าเส้นชัยนะครับแล้วก็ยัดไนโตจบไปที่ หนึ่งจุดสองสองจุดห้าศูนย์ นะครับ สุดยอดมากนะฮะคนนี้โอเคนะครับผมสำหรับส่องเซียนดริฟต์ อ่า อี พี ที่สิบเก้าแล้วของวันนี้นะฮะก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับก็ยังเหลืออีก สี่ อี พี นะครับที่เป็นคลิปอ่าล็อตเดิมเนาะที่น้องๆส่งกันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะทุกคนเออนานมากๆนะเพราะว่าแบบพยายามไล่เก็บมาก็เหลืออีกสี่คลิปเอ้ยเออถูกแล้ว สี่ อี พี ก็จะหมดของส่องเซียนดริฟต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะดูอีกทีว่าจะเปิดรับเพิ่มอีกไหมนะฮะเพราะว่าจริงๆในแฟนเพจเนี่ยก็ยังมีคนส่งเข้ามาค้างไว้เยอะมากๆนะครับซึ่งผมยังไม่ได้ไปเปิดดูเลยนะยังไม่ค่อยว่างเนาะเออยังไงก็เดี๋ยวรอตามกันไปก่อนนะครับโอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนมากๆเลยนะฮะยังไงก็ถ้าชอบนะฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเอาไว้รอติดตามแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำออกมาด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมไปละ
บายบาย